สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับอาจารย์จิบนะคะ ดรวิภาพันธ์งามประมวล เจ้าของเพจ ThaiEnglish สอนภาษาอังกฤษผ่านป้ายนะคะ facebook.com/thaienglishonthego แล้วก็ เจ้าของ YouTube Channel Thai English เหมือนกันนะคะYouTube Channel นะคะ Thai English on the go นะคะ ก็วันนี้นะคะหลายๆ คนสงสัยว่า เอ๊ะ ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยเป็นแบบ British English หรือว่า American English กันแน่นะคะ อาจารย์ก็เลยทำวิดีโอนะ พร้อมกับแบบสอบถามมาให้ทุกคนเนี่ยลองเช็คดูนะ จริงๆ มันก็ไม่ใช่แบบสอบถามหรอกเรียกว่า แบบที่เอาไว้ทดสอบตัวเองดีกว่าว่าภาษาอังกฤษของเรานะคะ เป็นแบบ British English หรือ American English กัน ใครที่พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โอเค รู้จักกันนิดนึงเนาะ อาจารย์จิบนะคะ PhD in English นะคะ University of Nottingham นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะติดต่ออาจารย์ได้ทุกช่องทางตามนี้เลย อีเมล Facebook YouTube นะคะ ได้หมดนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยว่าภาษาอังกฤษของเราเป็นยังไง ก่อนที่จะไปเนี่ยนะคะ อาจารย์มี ตัว QR code ให้ดาวน์โหลดเอกสารกันด้วย เพื่อที่ว่าตอนที่ฟังอาจารย์พูดแล้วเนี่ย จะได้ติ๊กไปด้วยเลยว่าภาษาอังกฤษของเราเป็นแบบ British English หรือเป็น American English นะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์อย่าลืมกด subscribe channel Thai English ด้วยนะ เพื่อว่าอาจารย์จะได้มีกำลังใจทำวิดีโอออกมา ให้ทุกคนได้ดูอีก แล้วก็ทำวิดีโอที่เป็นประโยชน์มาสอนทุกคนอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้อาจารย์ด้วย แล้วก็ subscribe YouTube channel แล้วก็ไลค์เพจ Thai English ให้อาจารย์ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยนะ ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารมาแล้วจะเห็นเนาะ อันแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถออกเสียงว่า Z หรือว่า Z ถ้าใครออกว่า Z W X Y Z Z คือ American English ถ้า Z คือ British English นะคะ ใครที่มีเอกสารสามารถที่จะไปทิกได้เลย เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูก่อน เอกสารที่ อาจารย์จะให้ดูนะคะ แชร์นิดนึง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค อ่ะมาแล้ว ตัวนี้นะคะ ถ้าตะกี้นี้ใครได้ QR code ก็ดาวน์โหลดมาเลย แล้วก็ติ๊กดูว่าของเราเป็น British หรือ American นะคะ ถามว่าประโยชน์ในการที่รู้เนี่ยเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเวลาเราเรียนเนี่ย หรือว่าเวลาที่เราไปสอบเนี่ย เราจะได้รู้แล้วเราก็จะได้เขาใช้คำว่า keep consistency คือทำให้มันสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆ ไม่ว่าจะเป็น British English หรือ American English ไม่มีใครผิดใครถูก เพียงแต่ว่าถ้าเราถนัดแบบไหนเราใช้แบบนั้น มันจะได้ไม่ mix up นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเขียนหรือว่าพูดเนี่ย มันจะได้ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สไลด์เลยนะคะ มาดูกัน ตัวแรกนะ ถ้าอ่านว่า Z คือ American English Z คือ British English นะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ W หรือ W ถ้า W เป็น American W เป็น British นะคะ ดังนั้นนะ การที่เรามีความรู้เหล่านี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเรียกว่ารู้เรื่องโลกภายนอกได้ด้วยอย่าง A and W เป็นร้านฟาสต์ฟู้ดเนาะเราก็รู้เลยว่าถ้าชื่อ A and W ก็แปลว่าเป็นร้านของอเมริกันนั่นเอง ส่วนรถนะคะ BM อันนี้ถ้าอยู่อังกฤษจะเรียกว่า BMW ถ้าอยู่อเมริกันจะเรียกอยู่ที่อเมริกาจะเรียกว่า BMW เพราะว่าเป็นรถเยอรมันไงไปอยู่ตรงไหนก็เรียกได้นะคะ ต่อมานะคะ เรื่องของการพูด double ถ้าเป็น British English จะไม่นิยมพูด double เพราะว่าเขากลัวสับสนกับตัว W ที่เขาใช้ในข้อ 2 เนาะ คนอังกฤษจะอ่านคำนี้ว่า vacuum ในขณะที่คนอเมริกันจะบอกว่า vacwm เรื่องของการพูด double ต่อมานะคะคำนี้คนอังกฤษจะอ่านว่า vitamin เป็นเสียง e ในขณะที่คนอเมริกันจะอ่านว่า vitamin นะคะ ต่อมาข้อ 5 คนอังกฤษจะอ่านว่า semi circle ในขณะที่คนอเมริกันจะออกเสียงว่า semi circle semi กับ semi นะ vitamin vitamin นะ semi circle British semi circle American นะคะ ต่อมารถไฟใต้ดิน American people would say subway or metro ในขณะที่คนอังกฤษจะเรียกว่า underground หรือว่า tube subway American English underground หรือว่า tube British English นะคะ ดังนั้นร้าน Subway นะที่ขายขนมปังก็เป็นร้านสัญชาติอเมริกันเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือ donut donut เนี่ยถ้า donut เป็น American English ถ้าเป็น British จะเป็น dough เพราะว่า dough เนี่ยคือหมายถึงแป้งโดแบบแป้งพิซซ่าเขาจะเรียกแป้งโดหรือว่า play dough ที่เด็กๆเล่นกันนะคะ ซึ่งเราอ่ะจะคุ้นชินกับ donut เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น Dunkin' Donuts หรือว่า Mr. Donut ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นร้านโดนัทสัญชาติอเมริกันหมดเลยนะ ต่อมานะคะเช็คแบบ เช็คที่เอาไว้ขึ้นเงิน ถ้าอเมริกันจะสะกดง่ายๆ คือ check ในขณะที่ British English จะสะกดว่า cheque นะคะ racket racket ที่แบบไม้ tennis racket แบบเนี้ยอเมริกันจะสะกดว่า racket British จะสะกดว่า raquet อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของ spelling ที่แตกต่างนะคะ เหมือนกัน jewelry นะคะ อเมริกันจะมี L ตัวเดียว ในขณะที่ British นะคะ จะมีตัว L และ E เพิ่มมา แต่ออกเสียงว่า jewelry เหมือนกันทั้งคู่นะคะ ต่อมานะคะคำนี้ คนอเมริกันนะคะจะสะกด ter คนอังกฤษจะสะกด tre คนอเมริกันจะอ่านว่า center คือถ้าออกตามภาษาศาสตร์นะ เนอะกับเถอะเป็นฐานเสียงเดียวกัน แล้วก็ตามหลักภาษาศาสตร์เนี่ย ถ้าฐานเสียงเดียวกันเขาจะ skip ตัวที่ 2 ก็เลยออกว่าเนอะกับเถอะก็คืออ่านเป็น center นะ ลองไปดูพวกเวลาที่เขาโปรโมท iPhone อ่ะ เขาจะพูดตลอดเลย center in the center แต่ถ้าคนอังกฤษจะไม่ออกเสียงตัว R เขาจะออกว่า center center นะคะ ไม่ออกไม่ center ไม่ออกเลยนะคะ ต่อมานะคะ organization ถ้าเป็นอเมริกันจะใช้ตัว Z ในขณะที่ถ้าเป็น British จะใช้ตัว S แต่การออกเสียงเสียงก้องเหมือนกันนะ organization ทั้งคู่นะคะ ต่อมาคำว่า traveling traveling American English จะใช้ L เดียว ในขณะที่ British traveling จะใช้ 2L นะคะ traveling เบิ้ล L ข้างหลังด้วย ต่อมา color ออกเสียงเหมือนกัน แต่อเมริกันจะไม่มีตัว U ในขณะที่ British จะเป็น C O L O U R นะคะ license license อย่างเช่น driving license นะถ้าเป็นอเมริกันนะคะจะลงท้ายด้วย se ในขณะที่ British จะลงท้ายด้วย ce อย่างใบขับขี่นะคะ อเมริกันเนี่ยจะเรียกว่า driver's license ในขณะที่ British จะเรียกว่า driving license นะคะ เดี๋ยวจันเขียนให้นิดนึง ถ้าเป็นอเมริกันนะเขาจะใช้ว่า drivers นะคะ แล้วก็ license ในขณะที่ British นะคะ จะเรียกว่า driving license นะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อ 16 นะคะ ร้านขายยา อเมริกันจะเรียกว่า drugstore นะคะ ในขณะที่ British English จะเรียกว่า chemist นะคะ I need to go to the chemist to get some medicine. Chemist นะคะ chemist สำหรับ British English คือร้านขายยานะต่อมาหรือว่าบางที่ก็เรียกว่า pharmacy ได้เช่นกันนะคะ French fries French fries เวลาที่เราไป McDonald's มันฝรั่งทอด French อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฝรั่งเศสนะคะ แต่เป็นการหั่นสไลด์เล็กๆ French fry เนี่ยมากับ hamburger and French fries นะคะ ในขณะที่คนอังกฤษจะเรียกว่า chips chips ก็คือมันฝรั่งทอด อย่างเช่น fish and chips เพราะว่าจะเป็นมันฝรั่งของอังกฤษนะจะเป็นแท่งที่ใหญ่ขึ้นไม่สไลด์เล็กด้วยเขาเรียกว่า chips นะคะ กลับกัน Lay's หรือ Pringles นะคะ อเมริกันจะเรียกว่า chips ในขณะที่อังกฤษจะเรียกว่า crisps อันนี้ออกยากนะ เพราะว่ามันเป็นเสียง crisps แล้วก็มีแบบหลาย ๆ ชิ้นก็จะเป็น crisps ไว้เดี๋ยวว่าจะสอนเรื่องการออกเสียงอีกทีหนึ่งนะคะ chips อันนี้คือ Pringle หรือว่า Lay's อะไรเงี้ย ใน American English คือมันฝรั่งทอดกรอบ ในขณะที่ British English จะเรียกว่า crisps หรือว่ามาจากคำว่า crispy ที่แปลว่ากรอบนะคะ ต่อมาเรื่องของการเขียนวันที่ อันนี้คนไทยเราจะได้รับอิทธิพลจากอังกฤษเนาะ เราจะเป็นวันเดือนปีในขณะที่อเมริกันนะคะ จะเอาเดือนขึ้นก่อนเป็น March the 4th แล้วก็ใส่คอมมาเพื่อกั้นระหว่างเลขวันกับปี ไม่ให้ไหลไปทับกันนะ ใส่คอมมาด้วยนะคะ แล้วก็ 2024 ในขณะที่ถ้าเป็น British English นะ ก็จะเป็น the 4th of March 2024 นะคะ แบบนี้เลย การอ่านปีพศนะ ถ้าเป็นปี 2000 นะ จะสามารถอ่านได้ทั้ง 2024 ถ้าเป็นแบบอเมริกัน ถ้าเป็นแบบอังกฤษเขาจะอ่านว่า 2024 มี and ด้วย หรือออกเป็นคู่ก็ได้นะ 2024 ได้หมดนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ พูดถึงกริยาคำว่า have ที่แปลว่ามี คนอเมริกันจะพูดว่า I have a dog ในขณะที่คนอังกฤษจะใช้คำว่า have got ที่แปลว่ามีเหมือนกัน อย่างเช่น คนอเมริกันจะถามว่า Do you have time? คนอังกฤษจะถามว่า Have you got time? นะคะ Have you got? I haven't got any money. คนอเมริกันจะบอกว่า I don't have any money นะคะ เรื่องของ have กับ have got นะ อันนี้เป็นเรื่องของ British English กับ American English เป็นยังไงบ้างคะ ได้กันกี่คะแนนเอ่ยนะคะ ลองนับคะแนนดู นอกจากนี้นะคะก็จะเป็นหลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของ spelling นะคะ อย่างเช่นอันนี้เรื่อง er กับ re ถ้าเป็น British English อย่างที่อาจารย์บอกเนาะก็จะเป็น center meter liter ในขณะที่อเมริกันนะคะ ก็จะออกเสียงเป็น center meter liter นะคะ ถ้ามีเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่า soft D คือเมื่อตัว T เนี่ยอยู่ระหว่างสระสองตัว มันจะออกเป็นเสียง D ทันที เช่น meter liter นะคะ แล้วก็มีการ roll ตัว R ด้วย ที่เหลือเนี่ยออกเสียงค่อนข้างคล้ายคลึง อย่างเช่นคำว่า color อังกฤษเนี่ยจะสะกดเปลืองกว่านิดนึงเห็นไหม colour ในขณะที่อเมริกันจะเป็น color นะคะ หรืออย่างเช่นคำว่า analyze อังกฤษจะเป็นตัว s analyze organize recognize อเมริกันจะเป็น ze นะคะ ซึ่งในคอมพิวเตอร์ที่เมืองไทยส่วนใหญ่จะ set by default เลยก็คือ set by default หมายถึงว่าอัตโนมัติออกมาจากที่โรงงานเลยว่าเป็น American English ถ้าเราสะกดแบบ British English มันอาจจะขึ้นขีดแดงๆ ดังนั้นเราต้องถ้าใครชอบ British English จงไปตั้งที่ตัว regional นะคะ เปลี่ยนเป็นUK English แล้วมันถึงจะโอเค ต่อมาตัว GE ก็อย่างเช่น dialogue British English ก็จะเป็น GUE ถ้าอเมริกันก็จะง่ายๆเป็น DIALOG แบบนี้ catalog ก็นะคะ ก็จะใช้แค่ LOG แต่การออกเสียงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องของตัว L British จะเบิ้ลอย่างเช่น traveling modeled ในขณะที่อเมริกันจะใช้แค่ตัว L ตัวเดียวนะคะ หรือว่าตัวสะกดอื่นๆเลย อย่างเช่นคำว่า program ไม่ออกว่าโปรแกรมมี่นะ British ก็จะสะกดว่า program me แต่ออกเสียงเป็นโปรแกรมเหมือนอเมริกันนะคะ แล้วก็สำหรับคำว่า jewelry เหมือนกันนะ British ตะกี้เราเจอแล้วเนาะก็จะเป็น le เพิ่มมานะคะ ส่วนยางเหมือนกัน tire tyre เป็น British spelling ในขณะที่อเมริกันจะใช้ tire คำว่า likable ใน British English จะเก็บทั้งตัว e ไว้นะคะ แล้วก็เพิ่ม able ไป ในขณะที่อเมริกันจะตัดตัว e ทิ้งไป aging เช่นกัน aging นะคะ อเมริกันจะตัด e ทิ้งนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวก verb ที่แบบผันไม่ตามกฎ อย่างเช่นของอังกฤษจะเป็น learn learned learned dream dreamt dreamt แต่ว่า American English จะเป็น learn แล้วก็ learned แล้วก็ dreamed นะคะ โอเค แล้วภาษาอังกฤษของทุกคนเป็นยังไงนะคะ เป็น British English หรือว่าเป็น American English นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะ mix up นะ อาจจะแนะนำว่าให้เลือกข้างจะไปซ้ายหรือไปขวา เพื่อที่ว่าเวลาเราเรียนเนี่ยจะได้ไม่สับสนหรือว่าเวลาเราพูดภาษาอังกฤษไป คนที่คุยกับเราเขาจะได้รู้ว่าโอเค คนนี้ใช้เป็น British English หรือว่าเป็น American English นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีgrammar ที่แตกต่างอย่างเช่น I want to meet you อันนี้เป็น British English แต่ถ้าเป็นอเมริกันจะเป็น I want to meet with you และคิดว่าถ้าเกิดสมมติเราไปสอบพวก IELTS อย่างเงี้ย แล้วเราไปใช้แบบ I want to meet with you มันเหมือนมีแบบ preposition with เกินมา แต่ถ้าเขาเห็นว่าโอเค เราใช้ทั้งหมดเป็น American English เขาก็จะรู้ว่าโอเค อันนี้มันเป็น American English มันโอเค หรือว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราไปสอบ TOEFL ซึ่งเป็น American English นะ เราไปเขียนว่า I want to meet you เขาก็จะมองว่า preposition with หายฮะมันขาด แต่ถ้าเขาเห็นว่าเราโอเคทุกอย่างเป็น British English เขาก็จะรู้ว่าโอเคนี่เป็น British English นะคะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้อย่าพยายาม mix นะ don't mix them up นะ You should go for one norm, whether it's American English or British English, whatever you feel comfortable with นะสำหรับอาจารย์คืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราโอเคด้วยก็ใช้อันนั้นได้เลยนะคะ จบแล้วสำหรับวิดีโอที่ทำให้เรารู้ว่าตัวเราเองนั้น มีภาษาอังกฤษแบบ British English หรือ American English นะคะ เป็นหลักนะ ก็อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ฝากสแกน QR code นี้นะคะ เพื่อไลค์เพจ ThaiEnglish ให้อาจารย์ทาง Facebook แล้วก็ฝาก subscribe นะคะ YouTube Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าอาจารย์จะได้มีกำลังใจทำวิดีโอมาให้ทุกคนดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ